ย้อนไปเมื่อช่วงต้นปี 2021 นะครับนายโยซิกิ โคนิชิ ประธานของ Toyota Daihatsu Engineering and Manufacturing นะครับเขาบอกว่า Toyota Fortuner Generation ถัดไปเนี่ยจะมีระบบส่งกำลังเป็นแบบไฮบริด และก็มีการยืนยันมาจากทาง Toyota South Africa นะฮะว่า Fortuner และ Hilux Generation ถัดไปเนี่ยจะใช้ระบบ Mild Hybrid 48 โวลต์ และก็อาจจะเป็นไปได้นะที่ทาง Fortuner และ Hilux Generation ใหม่เนี่ยจะใช้แพลตฟอร์ม IMV 2 โดยทาง Toyota เขาก็มองเปรียบเทียบกับ OEM นะฮะ ซึ่งก็ย่อมาจาก Original Equipment Manufacturer ซึ่งเขาบอกว่า OEM อื่นๆเนี่ยส่วนมากจะมุ่งเน้นไปที่ BEV เป็นหลัก ในขณะที่ทาง Toyota เนี่ยก็ให้ความสำคัญกับเทคโนโลยีไฮบริดมากกว่า แต่ก็ไม่ได้ละเลยในกลุ่มของรถ EV ซึ่งในปีที่แล้วเมื่อเดือนธันวาคมนะครับทางบริษัทก็ได้เปิดตัวรถต้นแบบ Hilux Revo BEV ในประเทศไทย แต่อย่างไรก็ตามนะครับ จุดมุ่งหมายสำหรับ Toyota ก็ยังคงมุ่งเน้นไปที่ระบบไฮบริดต่อไปนะฮะ โดย Fortuner และ Hilux Generation ใหม่นั้นก็จะมีระบบส่งกำลังเป็นแบบ Mild Hybrid Toyota จะใช้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ 2.8 ลิตรนะครับที่มีอยู่ในปัจจุบันนี้นะ แต่ก็เพิ่มเติมระบบส่งกำลังเป็นแบบไฮบริดแบบอ่อน 48 โวลต์เข้ามาด้วยนะครับ ขณะที่ทาง Toyota เนี่ยเขาก็สัญญาว่าจะปรับปรุงในเรื่องของแรงบิด การรีเจนเบรกเพื่อให้ประหยัดน้ำมันมากขึ้น และการสตาร์ทเครื่องยนต์ที่เงียบขึ้น รวมไปถึงประสบการณ์การขับขี่ที่ดีขึ้น นั่นก็เป็นคำมั่นสัญญาของทาง Toyota นะฮะที่เขาบอกไว้ ส่วนระบบไฮบริดแบบอ่อน 48 โวลต์ของ Toyota นะครับเขาก็จะประกอบไปด้วยเครื่องกำเนิดไฟฟ้าที่ขับเคลื่อนด้วยสายพานนะ ซึ่งก็ต้องวงเล็บว่ามันจะมาทดแทนเครื่องกำเนิดไฟฟ้ากระแสสลับแบบเดิม ก็หมายความว่าไอ้เจ้า generator หรือว่าเครื่องกำเนิดไฟฟ้าเนี่ยมันจะมีสายพานเข้ามาด้วยนะฮะ ซึ่งก็จะมาทดแทนเครื่องกำเนิดไฟฟ้ากระแสสลับแบบเดิม และแบตเตอรี่ 48 โวลต์บวกกับตัวแปลงนะครับ เมื่อรวมกันอาจทำให้ประสิทธิภาพในการประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยเพิ่มขึ้น 10%เมื่อเทียบกับระบบส่งกำลังที่ใช้น้ำมันดีเซลเพียงอย่างเดียว ก็หมายความว่าอาจจะประหยัดน้ำมันเพิ่มขึ้นอีก 10%นะฮะ เมื่อเทียบกับการใช้เครื่องยนต์ดีเซลเพียงอย่างเดียว หลายคนฮะก็คิดว่าถ้าเกิดมันพ่วงระบบ Mild Hybrid เข้ามาเนี่ยประสิทธิภาพต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นทางออฟโรดหรือว่าอัตราเร่งต่างๆเนี่ยมันจะเป็นยังไง โดยทาง Toyota เขาก็บอกอีกว่านะครับประสิทธิภาพใน Fortuner และ Hilux ใหม่นะฮะถึงแม้จะเป็นเครื่องยนต์ที่มีระบบไฮบริดเข้ามานะครับ แต่ว่าประสิทธิภาพในทางออฟโรดและการลากจูง รวมไปถึงการลุยน้ำได้ 700 มิลลิเมตรเนี่ยจะยังคงเหมือนเดิม ส่วนภาพนี้นะครับก็เป็น Toyota Hilux Revo Hybrid นะฮะซึ่งก็เป็นการโชว์แสดงสมรรถนะนั่นเองนะในงาน WRC ที่ผ่านมาเมื่อเร็วๆนี้